อุเทตยานจากขุมาเอกลาชาหาเลสวันโนปัทเวปภาโสตังตังนมัสสะมิหาเลสวานังปัทเวปภาสังตยจะโคตาวิหาเลมุทิวสังเยพรหมณะเวทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโมวิโมตตานังนะโมวิโมตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโม จรติเอสนาเปตยัญจากขุมา หาเลสวันโนปัทเวปภาโสตังตังนมัสสามิหาเลสวันนังปัทเวปภาสังตยจะโคตาเวเลมุรัตติงเยพระมนาเวทกุสัพ เมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนมาตุโพธานังนมาตุโพธิยา วิโมตตานังนะโมวิโมตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโลวาสมกะปยิติ